เท่จังฮะ หล่อฮะ อะไรเป็นไร <laughs> เป็นไรปิดปากทำไมนี่นี่นี่
นี่คือถ่ายรูปเหรอ
วิดีโอวิดีโอ
เบสคำสิงห์อวดหุ่นแซบกับพี่สาวคนนี้ ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ควงคู่พี่สาวคนสนิทอย่างสาวจันจิจันจิรา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีข่าวว่าคุณแฟนอย่างหนุ่มมาริโอเมาเลอร์ถึงกับเบรกการรับช่อดอกไม้งานแต่งเลยทีเดียวค่ะ แต่สุดท้ายสาวจันจิเองก็ได้มีความสุขอีกครั้ง ที่ได้มาใช้เวลากับสาวเบสรักวนีคำสิงห์โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่คล้ายกันมากๆ นอกจากความสวยความเก่งของทั้งคู่แล้วนั้น ยังชอบถ่ายคลิปวิดีโอเต้นลง ติ๊กต็อก อีกด้วยนั่นเอง พร้อมกันนี้สาวเบสและสาวจันจิก็เผยให้เห็นหุ่นแซ่บและขาวออร่าแบบสุดๆของคู่นี้มาให้ทุกคนได้เห็นกัน ซึ่งยอมรับจริงๆว่าตอนนี้สาวเบสก็ดูหุ่นดีมากๆ และดูขาวออร่าแบบสุดๆ ซึ่งมีเคล็ดลับดีๆ อย่างที่เคยบอกทุกคนแล้วนั่นเองค่ะ พร้อมกันนี้ทั้งคู่ยังได้เต้นโชว์สเต็ปอย่างน่ารักและเซ็กซี่แบบสุดๆ ซึ่งไม่รู้จะโฟกัสที่ท่าเต้นของคู่นี้หรือว่าหุ่นแซ่บๆของคู่นี้กันแน่ แต่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าสวยขยี้ใจแฟนคลับแบบสุดๆจริงๆ ก็ทั้งสองคนเป็นแฟนของพระเอกและอดีตแฟนของพระเอกจะไม่ให้สวยแซ่บขนาดนี้ได้ยังไงไหวคะทุกคนค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คู่นี้ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอด้วยกันบ่อยๆ เพราะก่อนหน้านี้สาวจันจิก็คอยอยู่เคียงข้างและ support สาวเบสให้ทุกคนเห็นเสมอแต่ไม่กล้าโพสต์มากเพราะกลัวจะโดนว่าเกาะกระแสนั่นเองค่ะ ฉะนั้นน่าจะเห็นแล้วว่าคนที่อยู่เคียงข้างสาวเบสด้วยใจจริงก็คงจะเป็นพี่คนสนิทอย่างสาวจันจิจันจิรานั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้คู่นี้เสมอนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และจันจิจันจิรา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ